ว่าอาชีพนี้ก็ไม่ใช่ว่าอาชีพที่แบบ damage ไม่มีนะ damage ยังมีอยู่นะครับ damage ยังมีอยู่นะครับใครที่ ว่า BP เขาไม่ค่อยอัพอะไรไม่อัพของอะไรจริงๆมันก็อัพของอยู่นะมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเขาแอบอัพของมาคือแหวน มาดูแทงเท่าไหร่ 600,000 แรงไหม 600,000นะครับ ลองทีนึง แรงมากเลยอ่ะ ใกล้ตายแล้วมันก็ใกล้ตายแล้ว ประมาณ 600,000นะถ้าตอนไม่ต้องเบรกอ่ะ ตายแล้วเนี่ยเอาหมอน Earth Drive ธรรมชาติ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วนะ <coughs> อันนี้ง่ายสุดแล้วมั้ง อันนี้บอสปะอย่าเพิ่งให้มันตาย รอแปลงร่างก่อน ให้มันแปลงร่างก่อน น่ารักไหมเวลาแปลงร่างแล้วอะ การ์ดจงมาเบลเซบับจะได้ไม่ต้องซื้อ มัน catching 1,000เองมั้งเนี่ย <laughs> บอสอย่างเงี้ยโคตรมันเลยนะผมชอบเลย ตายละ มันไหมบอสนี่คือโคตรโคตรง่ายนะครับ เดี๋ยวลองเปิดอีกสักที ปล่อยเลย Earth Drive ธรรมชาติ <laughs> Earth Drive ธรรมชาติ นอนเล่น นี่ไง Earth Drive ธรรมชาติ จบแล้วนะครับทำไมมันง่ายจังเลยวะ โอเคพร้อมแล้วเนาะ แต่บัฟน่าจะครบแล้วมั้ง500,000ผมกลัวอย่างเดียวกลัวอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> กลัวมัน earthquake ไอ้ห่าไม่มีแมงทอง แต่จริงๆถ้ามีแมงทองง่ายนะ แทงทีละ500,000เลือดมันประมาณ6 ล้านนะครับแทง10 ที แต่